สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชมรถสวยใช้งาน 1 คันนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหารถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ ราคาย่อมเยา คุณภาพกำลังดี ลองมาเช็คคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ Nissan Sunny Super Neo นะครับ ปี 2000 นะครับ วิ่งมาโดยประมาณ 110,000 กิโลเมตรนะครับ โอ้โห ต้อง 20 กว่าปีแล้วนะครับ วิ่งมาประมาณนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ถ้าใช่ถ้าชอบสนใจไปดูรถทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่ถนนสาย 4 นะครับลองเช็คดูนะครับพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ ไปดูรถทดลองขับถ้าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ แต่เบื้องต้นที่เช็คที่ดูนี่ถือว่า ใหม่มากๆเลยครับ ภายนอกภายในดูดีดูสมบูรณ์มากๆ ห้องเครื่องก็แห้งนิ่ง เงียบเรียบแน่นอนนะครับ เขาแจ้งมาแบบนี้ ใครชอบไปดูรถทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็สวยจริงครับเลยนำเสนอ 65,000 บาทนะครับ ไปดูรถก็ได้นะครับคันนี้งามๆครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Sunny ขับนะครับ มีเรื่องราวการซ่อมบำรุงอะไหล่ก็มีนะครับ ตัวนี้งามๆครับ ถ้าหาไว้ใช้งาน ในราคาแบบนี้ได้คันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ลองเช็คลองชมลองตัดสินใจพิจารณาดูได้เลยนะครับ สวยไม่สวยชอบไม่ชอบลองพิจารณาดูเลยครับสำหรับผมก็เห็นว่างามครับเลยเอามาฝากนะครับ ราคาประมาณนี้เจรจาต่อรองสมาชิกน่าจะได้รถสวยๆสภาพสมบูรณ์งามๆเอาไปใช้นะครับไมล์110,000นะครับ ขอย้ำว่าใช้มาแค่นี้จริงๆ และถ้าใช่ถ้าชอบก็ต้องโทรเจรจาไปดูรถนะครับ ถามว่าราคาต่ำกว่านี้มีไหม มีครับ 4-5 หมื่น แต่ไม่ใช่ทรงนี้แหละครับ อันนี้มันจะห่างกันหมื่นถึง20,000เท่านั้นแหละขึ้นอยู่กับการต่อรองนะครับ ของแท้แน่นอนใครชอบไปดูรถทดลองขับตัดสินใจ เอาเป็นว่าผมก็นำเสนอนะครับ เห็นว่าทรงมันสวยดูดี ใช้งานไม่จุกจิกด้วยครับ ตัวนี้ก็ดูแลกันตามอาการอยู่แล้วครับ และใครชอบจริงก็ต้องโทรนะครับ ไปดูรถได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจเข้าตาสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่กำลังเน้นคำว่าหารถไว้ใช้งาน ก็ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับ ภาษีก็ไม่ขาดนะครับ ปีหน้าเลยครับ ลองชมลองเช็ค ถือว่าสวยมากๆเลยครับ เดิมๆแบบนี้ เอาไปใช้งานต่อก็ไม่เจ็บไม่ปวดหรอกครับ เราจะปล่อยต่อก็ยังไม่เจ็บครับ อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ลองชมดูก่อนสนใจ อย่าลืมโทรเจรจานะครับสำหรับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมจะพยายามหารถสวยๆมาฝากสมาชิกครับ สวยมากๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเนียนๆ